สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการ ตรวจเช็คเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ ตัวนี้ อายุน่าจะ8-9 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานนานแล้วครับ มันชอบฟ้องอาการ dE นะครับ dE หมายความว่าฝาไม่สนิทนะครับ แต่ผมตรวจเช็คเรื่องของผมนี่ ฝานี่ไม่มีอะไรเข้าไปติดข้างในนะครับ ตรวจดูแล้วไม่มีนะครับ แสดงว่าดูแล้วน่าจะเป็นที่ ลูกโยกตัวนี้นะครับ เวลาเราดึงฝาขึ้นเนี่ย มันจะมีลูกโยกตัวนี้อยู่นะครับ เริ่มสึกละ เหมือนมันดันไม่สุดไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับ โดยการลองลูกโยกนะครับตรงนี้ ไม่ยากครับ แกะ น็อต2ตัวครับตรงนี้ข้างหลังเนี่ยนะครับ ไขน็อตออกครับ ไขควงไขนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ อยู่ตรงนี้ครับ นะครับ ลูกตรงนี้เริ่มสึกครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา นี่ครับ กาวครับ กระดาษกาวนะครับ ตรงนี้นะครับกาวเหนียวๆติดแล้วก็เอาอะไรดันไว้ทีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ลอง อันนี้ก็ตัดเป็นง่ายๆครับ เป็นตัวต่อเลโก้นะครับ เรียบร้อยครับผมตัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเทปกาวนะครับ เทปกาวเหนียวๆเหนียวเทปกาวเหนียวๆนะครับ เอามาลองไว้ครับเอาลองไว้ ลองก่อนโยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ดันอีกทีนะครับตัวต่อเลโก้ของลูกชายผมเองครับ คนหนึ่งก็เอา เทปกาวเนี่ยไปลองข้างล่างก่อนครับ เห็นไหมครับมันสอบเตือนครับผมจะต้องลอง นี่นะครับผมจะใช้ลอง ตรงนี้นะครับเริ่มลองเริ่มมาแล้วครับ นะครับพอผมใส่เข้าไปปุ๊บมันทำงานครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันเริ่มทำงานแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะต้องกันครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัวต่อเลโก้ของลูกชายผมนะครับดันเข้าไป นี่ครับ นี่ดันให้มันเข้าล็อกให้ตัวเลโก้ผมลูกชายผมลองดันให้มันเข้าล็อกครับ จะติดกับโยกตรงนี้ใช้กาวติดทีครับตรงนี้นะครับ แน่นสนิทครับ ตัวนี้นะครับแน่นสนิทครับ นะครับผมสั่งให้มันทำงาน นี่ครับมันทำงานเรียบร้อยครับเห็นไหมครับตัวนี้สนิทครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับลองตัวคันโยกตรงนี้นะครับยี่ห้อซัมซุงได้ขึ้นดี เขาดีขึ้น dE ขึ้นมานะครับให้ใช้ คันโยกแบบนี้เลยนะครับนี่ครับลองป๊อป เรียบร้อยครับทำงานครับประกอบเข้าที่เดิมครับ ค่อยเดิมเรียบร้อยขันน็อตอีก2ตัวครับ เรียบร้อยครับง่ายๆครับดัดแปลงเสร็จแล้วมันก็ทำงานครับ ครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณครับ